ณวันนี้นะคะปลายปีอย่างนี้มิลเล่ก็เลยออกคุชชั่นตัวนี้มาค่ะ แอบรู้สึกว่าเสียดายไปหน่อยที่มิลเล่ทำคุชชั่นออกมาแค่ สอง สีนะคะ มันจะ matte สวย matte ดี matte ทั้งวันหรือเปล่า ไปดูกันเลยดูการปกปิดหน่อย การปกปิดเขาโอเคนะ เนี่ยมากับเพื่อนแป๊บๆแล้วลงไปแล้วครึ่งหน้าคือแบบ ผิวสวยเลย การเบลอผิวดูดีนะ สวัสดีค่ะกลับพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวคุชชั่นจากแบรนด์มิลเล่ทุกคนคือดีใจมากนะคะ ในที่สุดมิลเล่ก็ทำคุชชั่นออกมาสักทีนะคะ หลังจากที่ primer ตัวนี้คือโด่งดังมากๆนะคะ คนใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ ณวันนี้นะคะปลายปีอย่างนี้มิลเล่ก็เลยออกคุชชั่นตัวนี้มาค่ะมิลเล่ Perfect Matte Long Wear Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ สีที่บิ๊กซื้อมาคือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Light นะคะเขามีให้เลือกแค่ สอง สีเองคือแอบรู้สึกว่าเสียดายไปหน่อยที่มิลเล่ทำคุชชั่นออกมาแค่ สอง สีนะคะ อย่างบิ๊กอะเลือกเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง มาก็จะมีความแบบขาวอมชมพูหน่อยนะคะ อาจจะ undertone ไม่ได้ตรงกับหน้าเท่าไหร่ แต่บิ๊กก็กลัวว่าเบอร์ ศูนย์สองอ่ะมันจะเข้มกว่าหน้าไปประมาณหนึ่งก็เลยหยิบเบอร์ ศูนย์หนึ่ง มาแล้วกันนะคะ ก็มาดูกันซิว่าคุชชั่นจากมิลเล่จะเลิศจะปังแค่ไหนนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนนะคะ กด subscribe channel bbingbig ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ตอนนี้ก็ครบ หมื่น sub แล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่กดติดตามกันและก็ยังดูช่อง bbingbig อยู่นะคะ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าคุชชั่นจากมิลเล่นะคะ ที่เขาบอกว่า perfect matte มันจะ matte สวย matte ดี matte ทั้งวันหรือเปล่า ไปดูกันเลย มาพูดถึง packaging ก่อนนะ ต้องยอมรับเลยว่าทำ packaging ออกมาคือน่ารักมากนะคะ ตัวนี้ราคาวางขายอ่ะบิ๊ก search ล่าสุดคือ หกร้อยยี่สิบเก้า บาท ถามว่าราคาแรงไหมก็แรงอยู่นะ แต่บิ๊กกดโค้ดส่วนลดต่างๆ ได้มาประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะ เออ กับคุชชั่นหนึ่งอันที่ไม่มี refill อะบิ๊กว่าก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่ แต่ผลลัพธ์เท่าที่บิ๊กลองใช้ก็ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะคะ ตามธรรมเนียมช่องเราก่อนจะไปลองใช้ก่อนจะไปรีวิวคุชชั่นมิลเล่นะคะ มาพูดถึงคำเคลมดีกว่าว่าเขาเคลมเรื่องอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะเป็นคุชชั่นที่ให้การปกปิดผิวขั้นสุด แต่เนื้อยังบางเบาอยู่ด้วยเทคโนโลยี Airway เนื้อคุชชั่นมีความยืดหยุ่น และก็ยังเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวที่สำคัญช่วยลดการอักเสบของผิวได้อีกด้วย คุชชั่นมิลเล่เคลมว่าเป็นคุชชั่นที่กันน้ำกันเหงื่อได้ดี มีเทคโนโลยี ทู เอ็กซ์ Film Fix ที่ทำให้ make up ติดทนยาวนานด้วยการเคลือบชั้นฟิล์มไปที่ผิว และคุชชั่นมิลเล่นะคะ เป็นคุชชั่นสุดวีแกนไม่ทดลองในสัตว์ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ คนแพ้ง่ายต้องถูกใจมากๆแน่นอน โอเคค่ะ คำเคลมคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะคะ มาลองใช้กันดีกว่าแล้วว่าคุชชั่นมิลเล่ Perfect Matte จะเป็นยังไงค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ ก็จะได้เห็น texture หน้า มีแบบความแบบแดงๆอักเสบของสิวอยู่ หนึ่ง เม็ด หนึ่ง จุดนะ มาดูว่าใช้แล้วอ่ะมันจะอักเสบเพิ่มขึ้นไหมนะ เพราะเขาบอกว่าตัวนี้มีส่วนช่วยในการช่วยลดการอักเสบของผิว แต่ก่อนจะไปลองใช้นะคะ ครึ่งหน้าฝั่งนี้จะใช้ primer มิลเล่ช่วยนะ แต่ครึ่งหน้าอีกฝั่งหนึ่งจะใช้แค่คุชชั่นมิลเล่เดี่ยวๆ มาดูกันซิว่า ด้านที่ใช้คู่กับ primer จะช่วยแบบส่งเสริมประสิทธิภาพให้ cushion มันดูสวยดูติดทนยาวนานตลอดทั้งวันมากน้อยแค่ไหนค่ะ อันนี้บิ๊กก็ไม่ได้ใช้นานมากแล้วนะ ก็กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน primer Mille ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะ ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าแบบน้องเขาเลิศเขาปังยังไงนะ ส่วนตัวบิ๊กก็เคยทำรีวิวไปแล้วด้วยเพื่อนๆน่าจะเคยดูแล้วก็รู้จักบิ๊กจาก คลิปนั้นหรือเปล่า เอาจริงอะ primer ไม่ต้องลงเยอะหรอกลง บางๆนะคะ แล้วก็ลงเฉพาะจุดที่เราแบบมีปัญหา แล้วถามว่าหน้าเรามีปัญหาตรงไหนบ้าง ทั้งหน้า primer ตัวนี้ก็คือราคาถูกและดีมากแค่ ห้าสิบเก้า บาท อันนี้คือด้านที่ยังไม่ลง primer ด้านนี้ที่ลง primer แล้วนี่เป็นผลลัพธ์ประมาณนี้ before after นะ เดี๋ยวระหว่างรอให้ primer เขาเซตตัวนะคะ เรามาลงด้านฝั่งนี้ดีกว่า เป็นแบบ cushion Mille เดี่ยวๆ ว่าจะเป็นยังไง พับเขาก็เป็นรูปทรงหยดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดเข้ามาจะเจอกับ texture ตรงนี้ สามารถแบบวนเนื้อ cushion blend เนื้อ cushion ตรงนี้ก่อนลงที่ผิวได้ ก็จะให้การปกปิดที่ดูบางเบามากขึ้นนะ นี่ก็จะกดไปแบบนี้ได้เนื้อมาแบบจุกเลยนะ แล้วก็มาวนนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ตบไปที่หน้า นี่ ดูการปกปิดหน่อย การปกปิดเขาโอเคนะ เพราะว่าทางแบรนด์เคลมว่าตัวนี้ปกปิดขั้นสุดแต่ว่าเนื้อบางเบา ซึ่งเท่าที่ได้ลองมา มันก็บางเบาจริง คือเนื้อมันค่อนข้างแบบกลืนแล้วก็ซึบไปกับหน้าได้ค่อนข้างดีเลยนะ แต่บิ๊กก็มีความรู้สึกว่าเนื้อมันค่อนข้างแบบ matte ประมาณนึงอะคือมันไม่ได้ matte แห้งหรอก แต่หมายถึงว่า คนที่ผิวหน้าแห้งอะถ้าบำรุงไม่ดีแล้วใช้ตัวเนี้ยบิ๊กก็มีความรู้สึกว่าอาจจะเกิดการเป็นคราบหรือว่าเกลี่ยเนื้อ cushion ได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะ ฉะนั้นใครที่ผิวแห้งก็บำรุงผิวให้ดีซะหน่อย แต่อย่างบิ๊กผิวผสมค่อนไปทางมันนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเมาส์กับเพื่อนแป๊บๆแล้วลงไปแล้วครึ่งหน้าคือแบบ ผิวสวยเลย การเบลอผิวดูดีนะ นี่ขนาดไม่ได้ใช้ primer ช่วยนะคะ ลงแค่ cushion เดี่ยวๆ คือแบบเบลอผิวดี การปกปิดก็คือรอยต่างๆที่มีบนหน้าบิ๊กฝั่งเนี้ยก็คือเอาอยู่หน้ากริบ แล้วดูเป็นธรรมชาติไม่โป๊ะดูสิ หน้าฝั่งนี้กับหน้าฝั่งนี้ คือ skin ความแบบความหนาความอะไรเงี้ยของผิวอะ่ะ มันไม่ได้แตกต่างกันเลย แต่ว่าหน้าฝั่งเนี้ยมันดูสีผิวสม่ำเสมอกันมากขึ้นนะ รูขุมขนดูตื้น หน้าดูแบบดูเนียนดูกริบนะ เออ แต่ว่ายังเป็นธรรมชาติอยู่ก็คือเทคโนโลยี Air Wave ของเขาก็คือปังเลิศนี่ นี่ before after นะคะ ปังเลิศชอบมากอะเท่าที่บิ๊กได้ลองใช้มาบิ๊กค่อนข้างชอบมากๆเลยนะ เฮ้ยทำไม cushion ปลายปีมันเลิศมันแรงขนาดนี้ มันแบบมาแรงแซงทางโค้งเกินอะ คือตัวที่อยู่ๆมาตั้งแต่ต้นปีก็คือแอบมีหนาวๆสั่นๆแล้วนะว่าอุ้ยจะโดนเชือดขาบัลลังก์หรือเปล่า นี่ผลลัพธ์เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวมาลงครึ่งหน้าฝั่งนี้กันค่ะ ฝั่งนี้แล้วก็ลง primer ไปแล้วเนอะน่าจะเซ็ตตัวโอเคดีแล้วแหละมา ลง cushion เหมือนเดิมก็จะกด ได้มาประมาณนี้ แล้วก็มาวนมา blend ให้มันเนื้อมันกระจายก่อนนะ แล้วก็ช่วยลดปริมาณ cushion ที่มันจะเยอะเกินด้วย มาตบๆเลย เดี๋ยวก็จะตบจากกรอบหน้าก่อนอ่ะเราดูการปกปิด นี่ปกปิดดี ความแดงๆเมื่อกี้คือหายไปเลย อาจจะมีความนูนๆของสิวอยู่บ้าง ซึ่งมันปกปิดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องปกติ แต่ความแดงความดำอะไรรอยดำรอยแดงอ่ะ มันก็ปกปิดไปได้หมด แล้วก็เป็นการปกปิดที่ดูธรรมชาติดูไม่โป๊ะ หน้าไม่หนานะ คือเขาทำออกมาดีมากอะตอนแรกบิ๊กก็มีความแบบ bias เล็กๆในใจว่า เอ๊ะ มันจะลดเหรอ ด้วยความที่หนึ่งราคามันแรงอะแล้วมีแค่สองสีอะไรอย่างเงี้ย แต่ผลลัพธ์คือนี่เลิศปังนะ ว่าไม่ได้คือแบบคือดีเลยอะมันจะมีจุดแดงๆอยู่นิดนึงนะ ด้วยความที่มันเป็นแบบ feel แผลอะมันจะยึดเกาะกับ makeup ไม่ค่อยอยู่อยู่แหละ ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสอะไร นี่ ลงไปแล้วทั่วหน้าเฮ้ยใช้เวลาลง cushion แบบน้อยมาก แต่ว่าให้หน้าที่แบบเนียนกริบแบบนี้เลยผิวสวยนะเนี่ย ส่วนเรื่องของสีมันก็ประมาณนี้เนาะ กลัว safe safe ไม่อยากหน้าลอยอะค่ะ ก็เบอร์ ศูนย์สอง ได้นะ ก็ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาเอาถ้าแบบมันอาจจะเข้มไปนะ แต่สีผิวบิ๊กประมาณนี้ เอ็น ซี สิบห้า ไปทะเลมานิดหน่อย อาจจะมีความแบบ tan ขึ้นนิดนึงนะ แต่บิ๊กรู้สึกว่าบิ๊กก็ไม่ได้ tan ขึ้นขนาดนั้น ผลลัพธ์เป็นประมาณนี้ ส่วนตัวแล้วบิ๊กรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ลอยอะไรเดี๋ยว แต่งหน้าต่างๆเอ่ยใดก็น่าจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ แต่ที่สำคัญอะไรเอ่ย ช่วงนี้บิ๊กเป็นสาวผิวผสมค่อนไปทางมัน หรือเป็นสาวผิวมันก็ไม่แน่ใจ ตัวนี้เขาว่าเป็น perfect match ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงมันจะ perfect match อยู่หรือเปล่าก็มาติดตามชมนะคะ เดี๋ยวบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือเดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลยนี่ งานผิวคือแบบเนียน matte ดีมากนะคะบิ๊กก็เซตแป้ง T-zone เหมือนเดิมนะคะ เพื่อไม่ให้มันแบบหลุดเอยได้เนอะตามสภาพผิวเราแบบมันสาวผิวผสมค่อนไปทางมันนะถ้าไม่เซ็ตแป้งมันก็ยังไงอยู่นะคะ แต่ก็ยังได้งานผิวที่ดูสวยดีอยู่นะ คือแบบฉันชอบมาก เดี๋ยวบิ๊กถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าสภาพหน้าสภาพผิววันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างกับคุชชั่นมิลเล่นะคะ เพราะว่าเขาตัวนี้คือ perfect match สิบ ชั่วโมงจะยัง matte หรือเปล่าก็มาลุ้นกันนี่ผลลัพธ์ตอนนี้คือแบบนี้คือจึ้งคือสวย ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบเก้านะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนเย็นนะคะ บ๊ายบายกลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว สิบ เกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ วันนี้เราใช้เป็นนี่เลย คุชชั่นมิลเล่นะคะ Perfect Matte Long Wear Cushion นะคะ นี่ผลลัพธ์เป็นแบบนี้เลยนะ สิบ เกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ ปริมาณความมันมีปริมาณนี้เลยนะ นี่ เท่านี้เพื่อนๆว่าไงบ้าง แล้วก็เมื่อเช้านะคะ ด้านนี้เราใช้แค่คุชชั่นเดียวๆ ด้านนี้เราใช้ primer บวกคุชชั่นนะคะ ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ สองด้านเปรียบเทียบกันเพื่อนๆว่าไงไหนลองคอมเมนต์มาสิอาการเป็นคราบผิวไม่สวยก็มี อืม เท่านี้ปริมาณนี้นะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ตามมาตรฐานช่อง bbingbig นะคะ แล้วก็ที่บิ๊กบอกว่าบิ๊กเป็นสิวเมื่อเช้าอ่ะมีความแบบอักเสบอ่ะมันก็ไม่ได้มีความอักเสบหรือว่าเป็นหนองเพิ่มขึ้นนะนี่สิวแห้งค่อนข้างดีเลยเฮ้ยภาพรวมบิ๊กว่าสิบ สิบชั่วโมงถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะคะบิ๊กว่าตัวนี้เขาคุมมันได้ดีในช่วงประมาณแปดชั่วโมงประมาณนี้นะคะพอแบบเก้าสิบชั่วโมงอ่ะปริมาณความมันก็มีขึ้นมาเท่านี้นะแล้ววันนี้บิ๊กมีแบบไปทานหมูกระทะด้วยนะคะก็อาจจะเจอแบบความร้อนไอร้อนต่างๆนะปริมาณความมันก็เลยมีขึ้นมาเท่านี้นะและพูดถึงความแน่นความเนียนของคุชชั่นอ่ะมันก็ยังแน่นก็ยังเนียนอยู่นะเออปริมาณคุชชั่นที่มีอยู่บนหน้าไม่ได้แตกต่างจากตอนเช้าเลยนะคะนี่ผลลัพธ์สิบ สิบชั่วโมงเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆว่าไงบ้างในลองคอมเมนต์มาหน่อยส่วนตัวแล้วพี่รู้สึกว่าตัวนี้ทำได้ดีตามมาตรฐานเลยนะคะแต่ถ้าเทียบกับราคาที่ หกร้อยยี่สิบเก้าหรอ คือบิ๊กไม่แน่ใจว่าราคาเขาวางขายจริงๆอ่ะมันเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างแบบขยับไปมาตลอดเลยนะอย่างถ้าใน Lazada นะคะเขาขายอยู่ที่ห้าเก้าเก้าวันนี้บิ๊กเข้าไปเช็คดูแต่ใน Shopee หกสองเก้าบิ๊กก็เลยไม่แน่ใจว่าราคามาตรฐานที่ทางแบรนด์อยากวางขายอ่ะมันอยู่เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าราคาห้าร้อยอัพอ่ะบิ๊กก็รู้สึกว่าเป็นคุชชั่นที่ราคาค่อนข้างสูงประมาณหนึ่งผลลัพธ์ที่ได้ประมาณนี้ก็นี่ เพื่อนๆว่าไงคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่ากับสิ่งที่เราต้องเสียไปในในราคาหนึ่งแบงค์ม่วงนะคะนี่นี่นี่เป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาซับหน้าดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงมีความมันกับปริมาณคุชชั่นหลุดออกมามากน้อยแค่ไหนนะคะกับคุชชั่นมิลเล่ ซับหน้าไปแล้วนะคะหน้าก็เนียนสามารถใช้หน้าต่อได้อีกนะคะนี่ความมันที่เคยมีอยู่บนหน้านะคะก็หลุดติดทิชชู่ออกมาเลยนะและปริมาณเนื้อคุชชั่นที่หลุดติดทิชชู่ก็มีปริมาณนี้นะถือว่าไม่ได้เยอะเลยค่อนข้างน้อยนะคะและมีส่วนไหนหลุดเป็นพิเศษไหมก็ไม่มีส่วนไหนที่หลุดเป็นพิเศษนะคะหน้ายังแน่นดีอยู่ปริมาณคุชชั่นบนผิวก็คือ อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ต่างจากตอนเช้านะคะนี่ค่อนข้างดีมาสรุปการใช้งานกันดีกว่าแต่ละจุดของคุชชั่นมิลเล่บิ๊กให้คะแนนยังไงบ้างนะคะหนึ่งเรื่องการปกปิดนะคะตัวนี้เขาเคลมว่าเป็นคุชชั่นที่ให้การปกปิดขั้นสุดเนาะซึ่งมันก็ขั้นสุดจริงๆนะอย่างวันนี้บิ๊กไม่มีลงคอนซีลเลอร์เหมือนเดิมจบด้วยแค่น้องคุชชั่นมิลเล่ตัวนี้เลยนะและเวลาบิ๊กใช้อ่ะบิ๊กก็คือ tap คุชชั่นแล้วก็มาวนนะได้ปริมาณการปกปิดที่แบบพอดีเลยรอยต่างๆบนใบหน้าสามารถปกปิดไปได้ดีเนียนกริบเลยนะคะคะแนนการปกปิดของคุชชั่นมิลเล่บิ๊กให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็มสิบค่ะสองความบางเบานะคะตัวนี้เขามีเทคโนโลยี Air Weight นะคะคือการปกปิดขั้นสุดขั้นสูงแต่ว่าเนื้อยังบางเบาเป็นธรรมชาติอยู่ซึ่งก็จริงตามนั้นนะเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนที่บิ๊กเทียบให้ดูสองข้างอ่ะด้านที่ลงแล้วกับด้านที่ยังไม่ลงอ่ะคือ skin ของผิวมันไม่ได้ต่างกันเลยเนื้อคุชชั่นไม่ได้ดูหนาไม่ได้ดูโบกนะคะเนื้อคุชชั่นมิลเล่ก็คือบางเบากลืนไปกับผิวมากๆเลยคะแนนความบางเบาก็ต้องสิบเต็มสิบอยู่แล้วค่ะสามความติดทนนะคะผ่านไปแล้วสิบเกือบสิบเอ็ดชั่วโมงนะคะซับหน้าด้วยทิชชู่ไปกินหมูกระทะเจอความร้อนต่างๆแต่ว่ายังติดทนดีอยู่เลยไม่มีส่วนไหนที่หลุดเป็นพิเศษนะคะ ติดทนจึ้งติดทนดีติดทนแบบนี้ก็ต้องสิบเต็มสิบค่ะสี่การควบคุมความมันนะคะ รุ่นนี้คือ Perfect Matte นะ ความคาดหวังในการคุมมันของบิ๊กก็คือค่อนข้างสูงเลย และช่วงนี้บิ๊กก็ผิวผสมค่อนไปทางมัน หรืออาจจะผิวมันเลยก็ได้แหละ คือความมันมีค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะคะ เขาก็คุมมันได้ค่อนข้างดีนะคะ ในช่วงแบบ แปด ชั่วโมงอย่างที่บิ๊กบอกไป เพื่อนๆ ถ้าดูคลิปที่บิ๊กถ่ายอัปเดตระหว่างวันนะ หนึ่งถึงแปด ชั่วโมง ก็คือปริมาณความมันไม่ได้เยอะอะไรเลย ถือว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่อนข้างน้อยเลยนะ แต่ถ้าแบบเก้าสิบ ชั่วโมงอ่ะมันจะมีความมันขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งนะคะ บวกกับวันนี้บิ๊กไปกินหมูกระทะมาด้วยมันก็เจอความร้อนเจอไอร้อนเนอะความมันที่มันมีบนหน้าบิ๊กถือว่าไม่ได้เยอะอะไรอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่ารับได้นะคะ คะแนนการคุมมันของคุชชั่น Mille นะคะ Perfect Matte ก็อาจจะไม่ได้ matte ทั้งวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีความมันขึ้นมาบ้างทำให้ผิวมันดูไม่ได้แบบดูแบนดูแฟตเกินไปมีความแบบเป็นธรรมชาติ dewy ดิวใจนะคะแนนการคุมมันของคุชชั่น Mille ให้คะแนนอยู่ที่ เก้าเต็มสิบ คะแนนค่ะ ห้า นะคะ เรื่องความผิวสวย คือบิ๊กชอบ finish หลังลงมากมันเป็นความ matte ที่พอดีอ่ะคืออาจจะไม่ได้มีความแบบเล่นแสงบริเวณโหนกนูนเท่าไหร่ คือ finish ลงไปแล้วมันมีความ matte เหมือนเราแบบเซตแป้งเบาๆนะคะ และการเบลอผิวต่างๆ คือทำได้ดีเลย บวกกับเนื้อ cushion ที่ดูเป็นธรรมชาติดูไม่หนานะคะ ผิวที่หลังลงอ่ะคือแบบสวยมากๆบิ๊กให้ไปเลย สิบ เต็ม สิบ นะ แต่พอเนี่ยใช้ชีวิตทั้งวันนะคะ มันก็จะมีบ้างแหละ เจอความร้อนใช้ชีวิตต่างๆ ความมันมันมีออกมานะ การเป็นคราบผิวไม่สวยจาก สิบ เต็ม สิบ บิ๊กก็เลยจะให้คะแนนความผิวสวยเหลืออยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ คะแนนค่ะ คือบิ๊กเห็นเพื่อนๆขอเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับคุชชั่น Mille คือบิ๊กเห็นเห็นก่อนที่จะมีเพื่อนๆมาขออีกนะ แอบเห็นใน TikTok มีคนมาเหมือนรีวิวกรุบๆ แต่บิ๊กก็หลบ spoil นะคะ จริงๆอ่ะได้ตัวนี้มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่พอดีว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาบิ๊กค่อนข้างแบบยุ่งนะคะ ชีพจรคือลงเท้าขั้นสุดนะคะ เดินทางไปแบบหลายจังหวัดมากนะ แล้วกว่าจะว่างมารีวิวให้เพื่อนก็คือวันนี้นะคะ ซึ่งนี่ก็มารีวิวให้เพื่อนแล้ว ใครสนใจเหมือนเดิมแต่บิ๊กทิ้งลิงก์ affiliate มาให้ด้านล่างนะคะ ไปกดตามกันได้ เป็นอีกหนึ่งคุชชั่นที่ทำได้ดีตามมาตรฐานนะคะ ราคาก็อาจจะสูงนิดนึงนะ ซึ่งใครมีทุนทรัพย์มี budget ก็ซื้อตามได้ไม่ติดนะคะ ใครที่ชอบคุชชั่นที่มันไม่ได้มีความแบบติดเหลืองอะบิ๊กว่าคุชชั่นตัวนี้คือตอบโจทย์เลยนะคะ ให้การปกปิดที่สูงเนื้อบางเบาสบายหน้านะคะ แล้วก็ใครผิวผสมเข้าไปทางมันหรือสาวผิวมันนะบิ๊กว่าต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาคุมมันได้โอเคเลยนะคะนี่วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันค่ะ บ๊ายบาย